สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert 3 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและในวันนี้ เราอยู่กับคุณกังฟูอาวิโลนะฮะซึ่งอยู่ใน map Temple Prime นะฮะกังฟูอาวิโลก็เล่นเป็นจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยสีเขียวนะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับคุณ เคลอเซลนะฮะเคลอเซลนะฮะเล่นเป็นพันธมิตรสีน้ำเงินนะอยู่ที่ฝั่งขวานะครับของ map Temple Prime นะครับซึ่งสีน้ำเงินก็เป็นสีประจำกองทัพตามเนื้อเรื่องเป๊ะๆเลยนะฮะ มาดูกันนะว่าแมตช์นี้จะเป็นยังไงนะครับเดือดแน่นอนนะดูจากชื่อแล้วนะครับกังฟูอาวิโลเนี่ยเขาก็เดือดตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ว่า คุณอาวิโลเนี่ยผมจะเรียกสั้นๆว่าอาวิโลนะเขาเป็นคนที่ ไม่ค่อยยอมแพ้ง่ายๆสักเท่าไหร่นะ เป็นแต่ว่าแบบไม่เหลืออะไรจริงๆนะหรือไม่บางเกมเนี่ยก็คือสู้จนแบบ จนกองทัพถูกทำลายไปหมดเลยนะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ ก็มาดูกันนะฮะว่าจะยังไงนะครับรู้แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินนะครับส่งทหารเข้ายึดวิหารแล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้มี Peacekeeper วิ่งมาคุมโซนนะครับตามด้วย Engineer นะฮะ ส่วนฝั่งสีเขียวไม่เล่น Engineer แต่มาขยายโรงเก็บแร่ตรงนี้นะครับอย่างไกลเลยนะฮะ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะตอนนี้ฝั่งสีเขียวมีโรงเก็บแร่ทั้งหมด3โรงนะ อย่างไวนะครับโอ้โหโรงทหารเพิ่งจะมานะฮะจริงๆแบบนี้นี่ควรเล่นนะอะไรเนี่ย <coughs> อะไรเกิดอะไรขึ้นอ๋อ มีหมาว่ายน้ำมาสเกลนะฝั่งสีเขียวก็เลยจัดการยิงทิ้งซะเลยนะ ประมาณนี้แล้วตรงนี้โอเคสีเขียว คุณอาวิโลส่งโดโจคอมาตรงนี้นะ กลางตรงไหนไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าที่แน่ๆควรที่จะยึดบ่อน้ำมันด้วยนะจะได้เปรียบทางด้าน economic นะฮะ <coughs> ส่วนฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้ว่าไงครับ Peacekeeper วิ่งมาเติมนะฮะโอเคตอนนี้มีอยู่กี่คนแล้วเนี่ยขอดูสี1 2 3 4 5 6 7 7 คนนะครับเป็นทหารแจ๊บ2นะครับ Javelin Soldier นั่นแหละ โอเคเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรแวบๆ MCV พับเก็บนะฮะมี Air Base นะครับสนามบินมาแล้วนะฮะจังหวะนี้ สนามบิน Boot Camp Boot Camp นี่มาอยู่แล้วมาตั้งแต่แรกแล้วนะฮะโอเค ส่งม้าวิ่งออกไป scout อีกหนึ่งตัวนะฮะ MCV ย้ายขึ้นมากลางบนนี้นะครับเพื่อทำการขยายฐานนะฮะ สร้างโรงเก็บแร่ตรงนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีเขียวก็ยึดบ่อน้ำมันไปได้แล้วนะฮะ มีการส่งอพอลโลเข้ามา scout ด้วยนะที่แน่ๆนะครับอย่างหนึ่งก็คือฝั่งสีน้ำเงินนี่เห็นแล้วนะ ว่าสีเขียวลักลอบสร้างโรงเก็บแร่จุดนี้นะครับ ตรงนี้ยังไงครับอุ้ยทหารอุตส่าห์ชักดาบออกมานะครับนึกว่าจะได้แลกเลือดกันกับหมานะไม่ใช่นะ สรุปหมาก็ได้นะครับตอนนี้ ว่าไงครับมีทหารวิ่งมาทหารเจี๊ยบจะมี engineer ตามมาไหมเนี่ยอันนี้น่าสนใจนะ อ่ะมี Vindicator ลอยลำบินวนอยู่ณจุดนี้นะครับ Vindicator นี่เป็น unit ที่ประจำจุดเฉยๆเหมือนอพอลโลไม่ได้นะ มันก็จะบินวนเป็นวงกลมแบบที่เห็นเมื่อกี้นะครับแล้วตอนนี้ก็บินออกมาแล้วครับไปไหนต่อเอ่ยไม่ทราบรู้แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีเขียว กะจะมาขยายฐานนะครับแต่ไม่ได้นะครับเพราะว่าสีน้ำเงินเขาเอาหมามากันไว้ก่อนนะครับลง จับกังเป็นโรงเก็บแร่ไม่ได้ครับก็หย่อนลงไปสิครับ3ลูกเน้นๆไม่แตกนะครับ ตรงนี้มีเทงุลอยมานะครับมากำจัดหมาทิ้งนะครับแตก2เรียบร้อยครับฝั่งสีเขียวในที่สุดก็ได้วางสักทีนะ แต่มันเสียหายไปเกือบจะครึ่งหลอดเลยนะเนี่ย ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินทำลายบ่อน้ำมันทิ้งเลยนะ ไม่ยึดนะครับผม บอกว่าไม่ยึดนะฮะขี้เกียจไม่อยากเสียตังค์กับการสร้าง engineer 2ตัวนะฮะ อ่ะ ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงิน ขึ้น tier 2นะครับมาแล้วนะฮะ อันนี้เป็น เส้นการส่งข้อมูลนะ tier 2 tier 3นะครับซึ่งอันนี้มัน bug นะฮะจริงๆเนี่ย จริงๆเนี่ยมันถ้าหากว่าผมกดคลิกดูเนี่ยมันถึงจะมีนะแล้วถ้าผมกดออกมันก็จะไม่มีมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วมันควรที่จะเป็นอย่างนี้แต่ว่าอันนี้มัน bug นะฮะ bug กราฟิก Tier 2อากาศยาน tier 2ของฝั่งพันธมิตรนะครับ Cryocopter มาแล้วนะ Cryocopter ก็ตามชื่อเลยนะฮะ copter เย็น <laughs> cryo แปลว่าความเย็นนะแล้วตรงนี้ยานขนส่งมาทำอะไรครับนี่แตกไปแล้วนะ ตรงนี้โอ้โห ฝั่งสีเขียวเอาอย่างนี้เลยนะครับขึ้น nanotech mainframe เลยนะจะขึ้น tier 3แล้วนะครับผม ว้าวเทคโนโลยีขั้น3กำลังจะมานะเราอาจจะได้เห็นยูริโกโอเมก้าก็ได้นะครับผมแต่ไม่แน่เขาอาจจะเล่นโอนิก็ได้ไอ้คิงโอนิกับอะไรนะ Wave Force อะ Wave Force Artillery โอเคตรงนี้ ฝั่งสีน้ำเงินส่งกองทัพบินมาด้านบนนี้นะครับมีอพอลโลมาคุมกันอากาศยานอื่นๆด้วยนะส่วนตรงนี้ก็มีการส่ง Peacekeeper เข้ามาให้เทงุมันยิงเตะ ให้เทงุมันยิงเล่นนะแบบลิ้นพันกันขออภัยนะฮะ แล้วตรงนี้โอเคเอามาแช่แข็งรถเก็บแร่นะเข้าใจได้นะครับ ตอนนี้ก็แข็งไปแล้วเรียบร้อยนะครับ Vindicator ต้องทำงานแล้วครับหย่อนลงไป1ลูกเน้นๆนะครับ2ลูกเลยครับผมจังหวะนี้ แล้วยังไงต่อครับฝั่งสีเขียวตอนนี้มีแค่เทงูนะฮะโอเคเน้นไปที่เทงูก่อนนะครับเพื่อที่จะมาสู้กับกองทัพอากาศของฝั่งสีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินเขาก็อ้อมมาตรงนี้ แล้วไงครับอุ้ยโรงทหาร tier 3โอเค ยูริโกะมาแน่นอนถ้าไม่ยูริโกะก็น่าจะเป็นมันชื่ออะไรนะ Rocket Angel โอเคครับยูริโกะโอเมก้าจริงๆด้วยนะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็ลงมานะครับผมแช่แข็งรถเก็บแร่ หายไปอีก1คันนะบึ้มจมน้ำลงไปแล้วนะครับ โอ้โหฝั่งสีเขียวต้องกดสร้างใหม่เลยนะ ประสบผลสำเร็จนะครับฝั่งสีน้ำเงินบินกลับบ้านนะครับแล้วตอนนี้ก็มา มีโรงรถแล้วด้วยนะครับกำลังผลิตรถถังการเดียนออกมาเลยนะครับ แล้วตรงนี้อะไรนะอู้ส่งริทไทเข้ามาโจมตีเป็นความคิดที่ดีนะ Riptide ACV นะฮะหน่วยต่อต้านทหารราบนะครับแต่ว่าถ้าอยู่บนน้ำเนี่ยมันจะยิงตอร์ปิโดต่อต้านยานเกราะด้วยนะ เนี่ยครับเป็น unit ที่เอาไว้ยิง พวกเรือดำน้ำได้ด้วยนะแต่ว่าตรงนี้อุ้ยอพอลโลปะทะกับเทงุไม่ไหวนะฮะอพอลโลต้องหนีนะครับตรงนี้เทงุก็ drop ลงมายิง Riptide แตกหนึ่งนะครับ Riptide แตก2แน่นอนครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับผม เดาได้ไม่ยากนะฮะฝั่งสีน้ำเงินต้องดึงอพอลโลกลับบ้านก่อนนะครับไม่งั้นนี่พังนะฮะแล้วตรงนี้ก็ยัง bug ไม่หายนะครับเนี่ย รู้แล้วครับว่าส่งข้อมูลขนาดนี้นะฮะ โอเคตรงนี้ Guardian Tank 3 คันนะครับคันที่4กำลังมาหรือเปล่าครับโอ้ไม่ใช่นะเป็น IFV นะ เอาไว้สอยเทงูนะเนี่ยดูทรงแล้วนะ โอเค ฝั่งสีน้ำเงินว่ายังไงครับ รวมพลก่อนนะครับยังไม่ออกนะฮะยังไม่ออกแล้วตรงนี้ยังไงเนี่ยอู้อพอลโลยิงสู้กับเทงูร่วงไปอีก1ลำนะตรงนี้มียูริโกะเข้ามาแล้วนะครับ ยูริโกะนี่เป็น unit คอมมานโดที่สามารถโจมตี unit อากาศได้นะ แตกต่างจากธัญญากับอะไรนะนาตาชานะธัญญากับนาตาชาเนี่ยยิง unit ภาคอากาศไม่ได้นะ ตรงนี้อะไรเนี่ย Engineer โอ้โห กด skill วิ่งเร็วเลยนะครับแต่ว่ากดไกลไปหน่อยหรือเปล่าเนี่ยแล้วคุณส่งมาทำอะไรครับเนี่ย ให้มันรออยู่อย่างนี้ให้มันเหนื่อยเล่นนะเนี่ย อ่ะแล้วตรงนี้ว่าไงครับโรงรถ น่าจะขึ้น tier 2อยู่ปะ โอเค tier 2เพิ่งจะมานะครับ แล้วตรงนี้ฝั่งสีเขียว สร้าง Imperial Docks นะครับผมท่าเรือนะจริงๆนี่ควรที่จะหัน ทางออกให้มันออกมาให้มันออกไปทางนี้นะเนี่ยทางนี้ทางนี้นะฮะ เนี่ยไม่ควรที่จะออกมาทางนี้นะเนี่ยแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยก็เข้าใจได้อยู่นะ อ่ะ ยังไงก็ตามนะครับจังหวะนี้ฝั่งสีเขียวมาแล้วนะครับ นำมาด้วยเทงูนะฮะตามมาด้วยยูริโกะนะครับแล้วก็มี Sudden Transport ด้วยนะครับยานขนส่งที่ ไม่รู้ว่าสร้างขึ้นมาทำไมนะ ข้างในมีอะไรอยู่หรือเปล่า ไม่มีทหารอยู่นะ Tower Core โอ้โห Portable Advanced Base Defense ตรงนี้ยังไงเนี่ยเอาฝั่งสีน้ำเงินก็ยัง ใช้แท็กติกการ harassment อย่างนี้อยู่นะครับบึ้มไปแล้วนะฮะ หย่อนลงไป3ลูกเน้นๆเลยนะฮะและในจังหวะนี้นะครับสีน้ำเงินหลังจากที่ฟาร์มเสร็จแล้วนะครับก็บุกเข้าโจมตีเลยนะครับมี Guardian 1คันคอยชี้เป้านะแล้วก็มี Mirage แล้วด้วยนะครับจังหวะนี้แล้วยังครับ Rocket Angel ฝั่งสีน้ำเงินมี IFV ไว้สอยอยู่นะครับ จังหวะนี้ยังไงครับแล้วก็บึ้มไปนะเทงู drop ลงมายิงเลยนะครับจังหวะนี้โอ้โห ยังไงครับจะสู้ไหวไหมฮะ ตรงนี้เทงูเข้าประชิดนะครับเพื่อทำระเบิดพีชีพนะฮะ Dishonorable Discharge เอ้ยไม่ใช่อะไร Honorable Discharge นะครับผมพูดผิดขออภัย <laughs> แต่ก็บึ้มไปนะครับโอ้โห Guardian แตกไปอีกแล้วนะครับผมRocket Angel นี่ตัวพลิกเกมเลยนะเนี่ย <laughs> โอเคฝั่งสีน้ำเงินเหลือ Guardian อยู่คันเดียวนะครับไม่น่ารอดนะจังหวะนี้ ตูมเรียบร้อยครับผมโอ้โหแต่ตรงนี้ว่าไงเนี่ย โรงเก็บแร่อะ โดนยิงอยู่นะฮะน่าจะแข็งภายในเวลาไม่นานนี้นะครับผมแล้วก็ยังไม่แข็งนะฮะ โอเคมาดูฝั่งสีเขียวกันนะครับคุณกังฟู <laughs> คุณอาวิโลกังฟูอาวิโลคุณสร้างหอไว้ฟอร์สไว้ในบ้านอย่างนี้เลยเหรอครับ สร้างไว้ลึกจังน่าจะสร้างไว้แถวๆติดกำแพงนะ ตรงนี้ยังไงเนี่ยยูริโกะโอ้โหเข้ามาโดนรุมยิงสิครับลักษณะนี้ แตกไปนะครับเรียบร้อยครับโดน IFV กระหน่ำยิงนะฮะโอ้โหโชคดีนะครับมิราจ จะเรียกว่าโชคดีได้ไหมวะ <laughs> คือสุดท้ายก็ตายอยู่ดีนะฮะจริงๆมิราจถ้าหากว่ามิราจออกมาเร็วกว่านี้เนี่ยยูริโกะจะตายง่ายกว่านี้นะ โอ้โหแล้วมิราจมันแปลงร่างเป็นต้นมะพร้าวด้วยนะฮะ แนบเนียนนะฮะแนบเนียน <laughs> โอเค มิราจในเกมภาคนี้เนี่ยแปลงร่างเป็นได้หลายอย่างนะนอกจากต้นไม้นะครับ แปลงเป็นก้อนหินก็ได้เป็นรถหรือแม้กระทั่งเสาไฟฟ้าก็ทำได้นะครับผมซึ่ง ขึ้นอยู่กับ เขาเรียกว่าอะไรนะพื้นที่ที่มันอยู่นะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาก็เข้ามาอีกรอบนะครับนำมาด้วย IFV นะครับ เอามายิงเจาะกำแพงนะ damage ก็เข้าเยอะอยู่นะ เพราะว่ามีหลายคันนะครับแล้วตรงนี้ยังไงครับเทงูเข้ามาอุ้ยโดนนะครับ ตรงนี้ยูริโกะอ้าวได้หมาไปหนึ่งตัว มิราจยิงลงถลุงเร่แตกไปแล้วนะฮะแล้วฝั่งสีเขียวแก้ยังไงครับโอ้โหคิงโอนิมาขนาดนี้ ต้องใช้กำลังสนับสนุนทางอากาศซึ่งเขามีหรือเปล่าฝั่งสีน้ำเงินไม่เห็นนะ แต่ว่าตรงนี้โรงรถประกอบอะไรอยู่ สักอย่าง IFV รถเก็บแร่เหรอ Prospector สร้างมาทำไมครับ อ่ะ Vindicator มาแล้วนะครับ2ลำขึ้นบินเลยนะฮะตรงนี้มิราจ2คัน แปลงร่างเป็นต้นไม้นะ พรางตัวนะฮะพรางตัวส่วนฝั่งสีเขียวนี้ดูทรงแล้วน่าจะออกจากบ้านยากอยู่นะเนี่ย เอ๊ะแต่ก็ไม่แน่นะโอเคผมว่าออกได้อยู่แหละเพราะว่าเขามี Rocket Angel อยู่นะเอ๊ะแต่ว่า Rocket Angel มันก็จะแพ้ทาง IFV อยู่ดีนี่หว่า อ่ะก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะแล้วเขาส่งเอายานขนส่งมาทำอะไรครับเนี่ย ยูริโกะอยู่ข้างในใช่ไหมใช่นะฮะอีกแล้วนะครับ ทำให้มันเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะครับแต่ว่าตอนนี้นี่รู้สึกว่าจะช้าลง ค่อยๆเคลื่อนมาช้าๆนะครับส่วนตรงนี้โอ้โหลำแสงแช่แข็งยิงลงมาจากอวกาศแข็ง2เลยครับทั้งรถทั้งโรงนะฮะ แต่ฝั่งสีน้ำเงินว่าไงครับสีน้ำเงิน ตรงนี้ Vindicator มาแล้วทิ้งระเบิดใส่ คิงโอนี้ไปก่อนนะครับแล้วตรงนี้อู้โรงเก็บแร่บึ้มไปแล้วนะแต่รถเก็บแร่ยังอยู่นะเนี่ย อ่ะ ยังไงก็ตามนะครับศึกใหญ่ได้บังเกิดขึ้นแล้วนะครับคิงโอนี้เปิดก่อนนะครับพุ่งชนเลยครับอย่างนี้ อย่างไงครับยูริโกะโดนกระหน่ำยิงเข้าไปแตกตูมเรียบร้อยครับมีปืนใหญ่อาทิน่ายิงอยู่แนวหลังด้วยนะส่วนฝั่งสีเขียวเนี่ยหวังพึ่งพา Rocket Angel อย่างเยอะเลยนะฮะ Rocket Angel มันเป็น unit ต่อต้านยานเกราะไงครับมันแพ้ทางพวกทหารราบอย่างเจ็บนะฮะทหารเจเวลินนะครับผมอย่างนี้นะโอ้โหแล้วตรงนี้ snipe เข้าไปที่โรงรถเลยนะครับระเบิดตูมไปแล้วนะฮะ โอ้โหตรงนี้อะไรยิงอะไรเนี่ยยิงคิงโอนี้เอ้าทหารแจ๊บเอาโดนเหยียบตายโอ้โห เรียบร้อยตอนนี้ฝั่งสีเขียว อ้าวเกมพลิกนะครับมาเป็นฝั่งสีเขียวได้เปรียบนะครับแต่ว่าสีเขียวโอ้โหแล้วกระหน่ำยิงไปที่ฐานใหญ่แตกแน่นอนครับจริงๆฝั่งสีน้ำเงินควรที่จะขายทิ้งไม่ทันแล้วครับจังหวะนี้ ไปครับอพอลโลบินสวนเฉยๆนะฮะร่วงไปเลยนะครับ ดูความ OP ของ Rocket Angel นะถ้าสร้างมาเป็นฝูงนะครับและที่สำคัญคือมันติดดาวด้วยไง damage มันจะเยอะมากนะ regen เลือดได้ด้วยนะ ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินแก้ทางโดยการสร้างฐาน Javelin ขึ้นมานะครับผม เอามาสอยก็ได้อยู่นะครับเรียบร้อยครับร่วงไปอีกหนึ่งนะฮะแล้วก็จบเกมนะครับโอ้โหโดยที่ไม่แน่ใจนะครับว่าใครแพ้ใครชนะแต่ถ้าให้ผมเดาเนี่ยจะเป็นฝั่งสีเขียว กดยอมแพ้ก็ได้นะ เพราะฝั่งสีน้ำเงินเขาสร้างฐานแจ๊บขึ้นมาได้ทันอยู่ไงแล้ว Rocket Angel มันแพ้ทางทหารราบนะอย่างที่ผมพูดนะน่าจะเป็นประมาณนี้แหละครับสรุปถ้าให้ผมเดานะคุณเคอร์เซลน่าจะเป็นฝ่ายชนะนะครับผม <laughs> อ่ะ โอเค สิ่งก่อสร้างก็ประมาณนี้ทรัพยากรอันนี้น่าสนใจนะฝั่งสีเขียวนี่ก็โอ้โหอย่างเยอะเลยนะแต่ว่าช่วงท้ายเกมนี่ ฝั่งสีน้ำเงินนำนะเพราะว่าช่วงท้ายเกมนี้โดน harassment บ่อยอยู่นะ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ